นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์สิบชิ้น อะไรกันเนี่ย จูลี่มีหนึ่งร้อยชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอและบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์ร้อยชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้ว เอ้ย ฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะ อืม เบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่หนึ่งฟอง ส่วนจูลี่ได้สิบฟอง และบริตนี่ได้หนึ่งร้อยฟอง ใครอยากเริ่มก่อนละ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ย บริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด เอาไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉันอ้าฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆ แย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัทสิบชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้งหนึ่งร้อยชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง หืมนี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย สิบชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม เอาไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้สิบเม็ด ส่วนจูลี่ได้หนึ่งร้อยเม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่เธอจะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริกหนึ่งเม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริกสิบเม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืม อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหม โอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว เออใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันที ฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อย บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบอัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมีหนึ่งร้อยอัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กแล้วก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้ อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอ สาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่สองชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว หนูว่ารูปแรกจะเสร็จแล้ว และมันก็คือโดนัท หนูต้องการโดนัทหวานๆ ได้เลย เป็นความคิดที่ดี สบายมาก ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มลงมือกันเถอะ ฉันจะทำโดนัทจากแป้งหลากสี มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ บีบแป้งสีสีที่เครื่องทำโดนัท มีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวด้วยนะ และจากนั้นแค่รอให้มันสุก เก่งมากจ้า โอ้ อย่าลืมโดนัทด้วยนะ แน่นอนค่ะ ว้าว มันสุกแล้ว ได้เวลาออกจากเตาอบ แล้ววางเป็นหน้ายิ้ม ต่อไปก็โรยด้วย sprinkle หลากสี แต่ทำไมเปิดไม่ออกอะอ๋อมาเรื่อยกึกกึยทีนี้ต้องเปิดได้ ไม่เหรอ เฮ้ย เปิดขวดยากเย็นจังเลย เอาไม่นะ sprinkle กระจายไปทั่ว ที่เราก็เหมือนกัน เฮ้ยขยับ sprinkle ออก โอ้ ขอโทษค่ะ โอ้ไม่นะ sprinkle หมดแล้ว เคทต้องกินโดนัทแบบไม่มี sprinkle โอ้ sprinkle ลงไปที่โดนัทพอดีเลยสมบูรณ์แบบ อืมกลิ่นก็หอมมาก ทีนี้มาดูโดนัทของย่ากัน โอ้ มันสุกแล้วยอดเยี่ยม เอาทุกชิ้นมาวางใส่จาน จากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง มันเข้ากันได้ดีสุดๆกับโดนัท แม่ของย่าทำให้ย่ากินแบบนี้เสมอมาตอนย่าเป็นเด็ก มันออกมาไร้ที่ติ คิดว่าไงจ๊ะสาวๆ น่าเบื่อมากค่ะ ส่วนโดนัทของฉันมีสีดำ มันไม่ได้ไหม้นะ มันคือแป้งสีดำ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่ฉันจะเคลือบมันด้วยน้ำตาลสีแดง มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ราดลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้โดนัทของฉันดูอร่อยยิ่งกว่าเดิม และมันต้องอร่อยมากๆ แค่นี้ยังไม่หมดนะ บีบครีมวานิลลาลงไปเล็กน้อย มันออกมาว่าโดนัทเหมือนสมองเล็กๆเลย จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ติงฉันต้องการชาม ใช่แล้วแบบนั้นแหละ ขอบคุณนะ ทีนี้เทน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปใส่ชาม
Are you ready?
ต่อไปใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเชื่อมขึ้นมา โอ้ ฉันอยากแกล้งคุณย่านะ คุณย่าคะ อะไรจ๊ะ เด็กน้อย โอ้พระเจ้า ทำไมเธอต้องทำให้หญิงชรากลัวด้วย ไม่บาปยังไง มันก็แค่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ราดลงไปที่โดนัท มันจะอร่อยยิ่งขึ้น จากนั้นเสียบลงไปในโดนัท เพื่อให้หนูน้อยเคทได้บีบน้ำเชื่อมเอง โดนัทของฉันพร้อมแล้ว ลองได้แล้วล่ะเคท
Are you ready?
ว้าว น่ากินทุกจานเลย โอ้พระเจ้า มันคือสมองหรือเลือดเนี่ย น่ากลัว แต่หนูจะลองนะ เอาล่ะ อืม ว้าว จริงๆมันคือโดนัทแล้วก็น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่วิเศษไปเลย อะไรอยู่ในเข็มฉีดยา ลองบีบ อืม อร่อยมากเจ๋งสุดๆ ฉันรู้ว่าเคทต้องชอบ ตอนนี้ถึงตาของโดนัทจานนี้ มันดูธรรมดามาลองกัน เออธรรมดามากจริงๆ คุณย่า หลานไม่ชอบเหรอย่าเสียใจ ว้าว หนูไม่เคยเห็นโดนัทสีรุ้งแบบนี้มาก่อน รีบมาลองกัน อืม ทั้งอร่อยและก็สวย หนูชอบนะ เย้ ฉันดีใจมาก และใครจะเป็นผู้ชนะ หนูขอคิดดูก่อนนะ อร่อยทั้งสองเลย หนูเลือกเวนส์เดย์ชนะ จริงเหรอ yes ฉันชนะ อิจฉาละสิ ดูสิแว่นตาตลกดี เด็กน้อยเอาคืนมาจ้า หนูต้องการเครื่องดื่ม เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มงั้นเหรอได้เลย แน่นอนน้องสาว ตกลง ฉันจะทำให้ เริ่มจากอะไรดีนะ ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับทำแก้วเจ๋งๆ ใส่ลูกกวาด Toxic Waste ลงไป มันเปรี้ยวมากก็จริง แต่ว่ามันทำให้แก้วมีสีสันสดใส เยี่ยมไปเลย ทีนี้เอาไปใส่เตาอบเพื่อให้ลูกอมละลาย และพอมันแข็งตัวอีกครั้ง มันจะกลายเป็นแก้วลูกกวาด ต้องออกมาเจ๋งแน่นอน แล้วเราออกมาแล้ว ดูสิว่าแก้วคาราเมลที่ฉันทำเจ๋งแค่ไหน แต่เอาออกมาไม่ได้ทำยังไงดี เดี๋ยวย่าช่วยนะ อีนิดแค่เอาถุงมือออกเอง ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน เอาแก้วออกจากแม่พิมพ์ ว้าว มันสวยมากๆกันเลย ต่อไปเราต้องเติมลูกกวาดสกิทเทิลส์ ก่อนอื่นนะ ต้องจัดเรียงสีสกิทเทิลส์ ใส่สกิทเทิลส์แต่ละสีลงในแก้วแต่ละใบ มันคือลูกกวาดที่หวานและก็อร่อยมากๆ ใส่ลงไปในแก้วเลย
Cool.
เรียบร้อย จากนั้นก็เติมสไปรท์ลงไป เร็วเข้าสิเปิด ฉันต้องเปิดให้ได้ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าไม่ยอมเปิดดีๆ ฉันต้องใช้ตัวช่วยด้วยกิ๊บติดผม โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรเขย่ากระป๋องแรงๆเลยอะมันพุ่งใส่ฉัน แต่ว่าไม่เป็นไร ยังมีสไปรท์เหลืออยู่ ทีนี้ก็เทใส่แก้ว จากนั้นได้เวลาตกแต่ง ฉันตกแต่งด้วยวิปครีมแล้วก็ลูกกวาดเนส มันต้องอร่อยสุดๆ ทั้งสวยและก็สดใส จากนั้นตกแต่งด้วยสายรุ้งเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลยอะย่าภูมิใจในตัวเธอนะอีนิด ส่วนย่าจะทำสมูทตี้ผักใส่มะเขือเทศแตงกวาสดแครอทเล็กน้อย และส่วนผสมลับของย่าก็คือขึ้นช่าย ทีนี้เปิดเครื่องปั่นให้ละเอียด เรียบร้อยเป็นสีเขียวที่สวยงามและที่สำคัญที่สุดทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติ เทใส่แก้วแล้วก็ตกแต่งด้วยใบขึ้นช่ายหอมน่ากินดมดูสิ เออเออดีค่ะสุดยอดฉันขอโทษเคส ฉันเตรียมแก้วไว้แล้วเพียงแค่ต้องทำน้ำเท่านั้นฉันจะไม่ใช้สไปรท์แน่นอนฉันมีเครื่องดื่มที่เป็นสูตรเด็ดของตัวเองฉันเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาด้วยนะ เทใส่แก้วให้เต็มติงมาช่วยฉันที ไปเบี่ยงเบนความสนใจของอินิดนะ เร็วเข้าฉันเพิ่งพาแก วิปครีมอร่อยจังโอ้ใครจะกระจี้ฉันเนี่ยหยุดนะฮะจะกระจีมันจะกระจี ฉันแค่ต้องการวิปครีมเท่านั้นเอาไปก่อนนะ ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยวิปครีมแบบนี้ อะไรน่ะค้างคาวเหรอมาจากไหนเนี่ยหลงทางหรือไง ฉันจับแกได้แล้ว
Awesome!
โอ้แบนแต่มาอยู่ในเครื่องดื่มของฉันกันได้ เสียบหลอดทีนี้ก็สามารถลองได้แล้ว คุณย่าตื่น ว้าวเธอแก้วดูน่าอร่อยโอ้นี่คืออะไรหนูไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนอืมรสชาติแปลกๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยน่าขนลุกอะเออเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ดื่มอีกแล้วอะแล้วแก้วนี้ล่ะ แปลกๆเหมือนกันมีใบไม้ด้วยหนูไม่ชอบ แย่มันทำมาจากผักงั้นเหรอหนูไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย ว้าวเครื่องดื่มแก้วนี้ดูเจ๋งจังรีบมาลองกันดีกว่า น้ำตาลสายรุ้งอร่อยจังเลยทีนี้มาลองเครื่องดื่มกันมีวิปครีมที่หนูชอบส่วนน้ำทำมาจากสไปรท์กับสกิทเทิลส์ชนะแน่นอนฉันชนะแล้วยูฮูขอบคุณนะเวนส์เดย์อย่าทำแบบนั้น ทุกคนเคสวาดรูปแล้วนะ ใช่ค่ะใกล้แล้วหนูต้องการพาสต้า แน่นอน โอ้ย่าจะพยายาม ฉันคิดออกแล้วว่าทำอาหารยังไงเทหนอนใส่จาน โอ้อะไรนั่นฝันร้ายชัดๆอินิดเอาไปเอาไปอะไรคะอ๋อหนอนหนอนอย่าแหยง เวนส์เดย์อย่าเอาหนอนให้น้องกินนะเดี๋ยวย่าสอนวิธีทำอาหารให้ก่อนอื่นก็เปิดเตาให้น้ำเดือด ทีนี้ก็มาต้มสปาเกตตี้กัน ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็รอให้มันสุกอินิดตาเธอแล้วได้ค่ะมาเริ่มกันเลย เออสปาเกตตี้แบบนี้น่าเบื่อฉันไม่อยากใช้มันทำเองดีกว่าอ๋ออ๋อฮัชชิวแป้งฟุ้งไปทั่วเลย แย่ที่สุดอินิดทำอาหารให้ระวังกว่านี้ได้ไหมเราเต็มไปด้วยแป้งติงมาทำความสะอาดซะ ขอโทษขอโทษเวนสเดย์ไม่ได้ตั้งใจนะเอาล่ะเทแป้งลงไป ทำเป็นภูเขาแล้วก็มีหลุมด้วยจากนั้นตอกไข่ลงไปสองฟอง เยี่ยมมากแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทีนี้แป้งก็พร้อมแล้ว บีบออกเป็นชิ้นเล็กๆ และปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขั้นตอนที่น่าสนใจที่สุด คือการเอาสีผสมอาหารมาย้อมให้แป้งมีสีหลากสี ฉันจะทำให้เป็นสีรุ้งแสนสวย มันต้องออกมาวิเศษแน่ๆ ทีนี้ก็รีดให้เป็นเส้นพาสต้า หืม ออกมาเป็นพาสต้าที่มีสีสันสดใสจริงๆ สุดยอดไปเลย ทีนี้เหลือแค่ต้องต้มเท่านั้น เส้นของย่าสุกแล้ว โอ้ไม่นะย่ามองไม่เห็นอะไรเลยแว่นขึ้นฟ้า ซอสมะเขือเทศอยู่ไหน อ้าเจอแล้วอยู่นี่เอง บีบใส่จานทำไมบีบไม่ออกเนี่ย คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ ต้องเปิดฝาก่อนนะ ทีนี้ก็บีบได้แล้วค่ะ ขอบใจจ้าเด็กดี โอ้ไม่นะย่ามีซอสมะเขือเทศเต็มหน้าเลย คุณย่ารับทิชชู่ไปสิคะ ขอบใจจ้าเช็ดออกให้หมด ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงบนสปาเกตตี้ เท่านี้ก็รองได้แล้ว สุดยอดเลยค่ะ ฉันไม่เข้าใจว่ามันสุดยอดตรงไหน ของฉันสิ สุดเจ๋ง ตักสปาเกตตี้ใส่จาน คงไม่คิดว่าฉันจะเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหม ติง ฉันต้องการหมึกของปลาหมึก ขอบคุณนะ บีบใส่เส้นสปาเกตตี้ แล้วมันจะกลายเป็นสีดำ ยอดเยี่ยม ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงไป
Oh, yes. Cool.
จากนั้นตกแต่งด้วยดวงตา ตาจริงๆเหรอ ฉันก็อยากให้มันเป็นของจริงนะ แต่มันคือเยลลี่ ใส่ลงไปหนึ่งคู่ ฉันคิดว่าเคทต้องชอบพาสต้าของฉันมาก อีนิดและของเธอล่ะ ของฉัน อ๋อ มาดูพาสต้าของฉันกันดีกว่า มันสุกแล้ว ตักใส่จาน พร้อมแล้วล่ะ สุดยอด เคทลองได้แล้วจ้า ว้าว ดูน่ากินมากๆเลย โอ้จานนี้มีลูกตาด้วย น่ากลัว แล้วทำไมสปาเกตตี้ถึงเป็นสีดำเนี่ย มันไหม้เหรอ มาลองกัน อ่ะ ไม่อร่อยเลย อย่าแหยง ขอโทษนะเวนส์เดย์ ต่อไปมาลองพาสต้าจานนี้กัน เป็นจานที่คุ้นเคย คุณย่าทำอาหารเป็นให้หนูเสมอ ว้าว สุดยอดไปเลย ขอบใจจ้าหลานสาว ย่ารักเธอ ว้าว มันคือบะหมี่สีรุ้ง เจ๋งจัง รีบมาลองกันดีกว่า หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจังเลย บอกได้ทันที พาสต้าจานนี้ชนะ
Hmm.
เฮ้ย ทำไมฉันถึงเป็นเพื่อนกับอีนิดนะ เคสอยากกินอะไร ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ หนูอยากกินสลัด สุดยอด ง่ายมากจ้า
Oh, yes.
คุณย่าพูดถูกสบายมาก ฉันคันมือจริงๆ ย่าจะเริ่มก่อนนะ ก่อนอื่นย่าต้องการผักสลัด ฉีกใส่จานแบบนี้แหละ เยี่ยมมาก ต่อไปเอาอกไก่มา ย่าต้มไว้เรียบร้อย ทีนี้ต้องหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ โรยในผักสลัดได้ ที่เหลือก็เติมแครกเกอร์ลงไป ย่าทำมันเองอร่อยมากๆด้วย ใส่ลงไปในจานได้
Nice.
ย่าเกือบลืมไปว่าเราต้องใส่ชีส ขูดชีสลงไปด้วยจ้า
Oh, yeah.
เท่านี้สลัดก็พร้อมแล้ว
Let's go!
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ฉันทำสลัดสุดเจ๋ง มีผักมากมาย แต่ต้องทำให้มันน่าสนใจ หั่นผักทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กๆ พริกหยวกก็ด้วย หั่นชีสด้วยนะ มันอร่อยมากๆ เรียบร้อย ทีนี้ฉันทำสลัดที่ไม่เพียงแค่อร่อยแต่สวยงามอีกด้วย หั่นผักและชีสให้เป็นรูปดอกไม้
Cool! Oh, yes?
จากนั้นก็เอามาเสียบกับไม้ แล้วก็เสียบไว้ในแจกัน ดูสิว่าสวยแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะสวยมากๆเลย ถามจริง สวยตรงไหน มาดูฉันทำดีกว่า ฉันคิดว่ามีดอิโต้เหมาะมาก โอ้พระเจ้าเวนส์เดย์มีดใหญ่ไปไหม ตลกค่ะ นี่แหละพอดีเลย หั่นพริกหยวกอย่างไร้ปราณี จากนั้นก็ผักสลัด เอาไปใส่ในพริกหยวก ต่อไปเอาแตงกวามา ฝานเป็นชิ้นบางๆ โดยใช้ที่ปอก สมบูรณ์แบบมันจะเป็นลิ้น ใส่ลงไปแล้วประกบด้วยพริกหยวกอีกชิ้น ทีนี้ฉันต้องการมะกอกเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟัน แล้วก็เสียบลงไปในพริกหยวก มันจะเป็นดวงตาทั้งสอง ดูสิว่าสดออกมาสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะเคสได้เวลาลอง โห มาลองกัน ว้าว มันคือแจกันดอกไม้อะ เอ่อ ผักทั้งนั้นเลย หนูไม่ชอบ อีนิด มันไม่อร่อยเลยสักนิด แล้วจานนี้ล่ะ อืม มันคือสลัดกับไก่และชีส มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย หนูชอบ วิเศษ กดไลค์ให้ล้านไลค์เลย อย่ารู้ว่าร้านต้องชอบ แล้วจานนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มันคือปีศาจผักเหรอ ดวงตาทำมาจากอะไรเนี่ย แย่มะกอก หนูไม่ชอบเลยเวนส์เดย์ ต้องตัดสินผู้ชนะแล้ว จานนี้แน่นอนอร่อยที่สุด ในที่สุดย่าก็ชนะ